เคล็ดลับนึ่งฟักทองให้อร่อย อย่านึ่งกับน้ำโดยตรงนะคะทุกคน ให้ใส่สิ่งนี้ลงไปผสมด้วยนิดนึง ฟักทองจะเหนียวนุ่มหนึบ เนื้อฟูสวยตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่เหี่ยวไม่เละด้วย จะทำยังไง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการนึ่งฟักทองให้ได้เนื้อที่เหนียว นุ่ม ฟูอร่อยๆ มาฝากทุกคนค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะไม่ใช้วิธีการนึ่งในน้ำนะคะ แต่จะพาทุกคนไปทำอีกวิธีหนึ่งที่ทำออกมาแล้ว เนื้อฟักทองเหนียวนุ่มอร่อยกว่าการนึ่งในน้ำอีกค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นก็ให้ควานเม็ดฟักทองออกให้หมดก่อน จากนั้นก็นำไปล้างให้สะอาด เมื่อล้างเสร็จเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันค่ะ สำหรับขนาดในการหั่นเพื่อนๆก็หั่นกันตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบกินแบบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เลยค่ะ แต่ของเจ๊หิวจะหั่นเป็นแบบชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ ส่วนใครที่ไม่ชอบกินเปลือกฟักทองก็ขูดออกได้นะคะ เจ๊หิวก็จะนำที่ขูดมาขูดออกนิดนึงค่ะ แต่จะไม่ได้ขูดออกหมด เพราะเวลากินจะได้มีความกรึบๆนิดนึงค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิธีที่เจ๊หิวพาทำในวันนี้ทำออกมาแล้วอร่อยเกินคาดมากๆค่ะทุกคน หลายๆคนยังไม่เคยกินแน่นอน อร่อยกว่าวิธีเดิมๆที่เคยนึ่งอีกค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าหั่นฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เวลาที่นำไปทำแล้วฟักทองจะเละไหม บอกเลยนะคะว่าไม่เละค่ะ การหั่นฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ นอกจากจะทำให้สุกง่ายแล้ว ก็ยังทำให้เนื้อฟักทองมีความเหนียว นุ่มหนึบ และฟูสวยตลอดทั้งวันด้วยค่ะ เมื่อหั่นเสร็จก็หาภาชนะใบใหญ่มา1ใบที่เราจะสามารถใส่ฟักทองลงไปทั้งหมด นำฟักทองใส่ลงไปได้เลย อย่าเพิ่งนำไปนึ่งนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้วิธีการนึ่งค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือปลายช้อนชา ใส่เกลือลงไปแค่ปลายช้อนชานิดเดียวพอค่ะ เกลือจะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับฟักทอง แล้วก็ยังทำให้ฟักทองนุ่มฟูสวยด้วยค่ะ คลุกเกลือกับฟักทองไปมาแบบนี้ให้ทั่วจนเกลือละลายทั้งหมด จากนั้นก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นก่อน 20 นาที หากใครมีเวลาก็แช่มากกว่านี้ได้นะคะ เราจะวางให้เปลือกอยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะนำจานใบใหญ่มา1ใบนะคะ แล้วก็วางแบบนี้ จับให้เนื้อฟักทองหงายขึ้นทั้งหมด เมื่อเรียงลงไปหมดแล้วก็ให้นำน้ำที่อยู่ในชามสแตนเลสเทลงไปด้วยค่ะ เทแบบกระจายกระจายนะคะ อย่าเทเป็นแบบกระจุกเดียว หาฝามาปิดแล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นได้เลย เมื่อครบเวลา 20 นาทีแล้ว ก็ให้นำมาจี่ลงบนกระทะแบบนี้ค่ะ กระทะนี้เจ๊หิวไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปแค่นิดนึง เพื่อไม่ให้กระทะไหม้ค่ะ ไฟที่ใช้ก็จะใช้เป็นไฟอ่อน ระยะเวลาในการจี่อยู่ที่ 15 นาที โดยที่เราจะปิดฝาเอาไว้ เติมน้ำลงไปนิดนึงแบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้กระทะไหม้ รอจนสุกนะคะ จากนั้นก็เปิดฝาได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ฟักทองอร่อยๆ หอมๆ เหนียวนุ่มหนึบ เนื้อฟูๆแบบนี้ เอาไว้กินที่บ้านกันแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ต้องนึ่งในหม้อซึ้งเลย แล้วก็เนื้อไม่เละด้วยนะ ดูสิ น่ากินมากๆค่ะทุกคน หอมและอร่อยกว่าการนึ่งฟักทองแบบวิธีเดิมๆที่เคยทำอีกนะคะ เพราะว่าตอนที่เราจี่จะมีความไหม้ๆนิดนึงค่ะ ความไหม้จากเปลือกฟักทองจะส่งกลิ่นหอมตอนที่เรากินค่ะ เวลาเข้าปากแล้วอร่อยมาก ต้องลองไปทำนะคะทุกคน และเมื่อเราได้เนื้อฟักทองมาแล้ว วันนี้เจ๊หิวก็มีเมนูทำขนมฟักทองอร่อยๆ ให้ทุกคนไปทำกินเองที่บ้านง่ายๆ มาฝากด้วยค่ะ ก็ให้นำเนื้อฟักทองนะคะ แบ่งออกมานิดนึง แล้วก็นำมาบดแบบนี้เลย ลองชิมดูก่อนค่ะ ว่าเนื้อฟักทองที่ทำเสร็จ มีรสชาติหวาน รสชาติเค็มกำลังดีไหม หากว่าลองชิมดูแล้ว หวานเค็มกำลังดีก็ไม่ต้องปรุงเพิ่ม หากใครชิมดูแล้วอยากได้หวานกว่านี้ หรืออยากได้เค็มเพิ่มอีกนิดนึง ก็ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ เมื่อเพิ่มรสชาติเสร็จ ก็ให้ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ คลุกให้เนื้อฟักทองและแป้งเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวเราจะนำมาปั้นค่ะ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ ขนาดไม่ต้องใหญ่มาก เมื่อได้ทรงกลมแล้วก็กดให้แบนลงนิดนึงค่ะ แต่ไม่ต้องแบนจนเกินไปนะ เดี๋ยวจะไม่น่ากิน เมื่อทำครบทั้งหมดแล้วก็นำไปจี่ลงบนกระทะได้เลย กระทะเจ๊หิวก็ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ จี่แบบนี้ค่ะ ใช้ไฟอ่อน ด้านละประมาณ 3 นาที เพียงเท่านี้เราก็ได้ขนมฟักทองอร่อยๆ น่ากินเหนียวนุ่มหนึบ เอาไว้ทำกินที่บ้านง่ายๆกันแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน น่ากินไหม แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ใครอยากได้กรอบประมาณไหนก็จี่กันตามชอบได้เลย เมื่อจี่เสร็จ เนื้อแป้งด้านนอกจะมีความกรอบๆด้วยนะคะ ส่วนด้านในก็จะมีความนุ่มๆหนึบๆ หอมอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะมาแหวกเนื้อด้านในให้ดู นุ่มหนึบมากค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบเคล็ดลับดีๆที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้กันไหม และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการทำให้ฟักทองอร่อยมากกว่าการนึ่งแบบเดิมๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย